สวัสดีครับ วันนี้พรานอีสานก็จะ พาเพื่อนๆ มาลุยหา น้ำผึ้งป่ากันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาต่อจากหมายเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนี่ลงทางโซนนู่นนะครับผม ตรงข้ามฝั่งสวนยางนู่นนะครับผม เนี่ย เมื่อวานนี้จอดรถไว้ ตรงหน้านั้นนะครับผมนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็มาสานต่อ จากเมื่อวานยิงยาวไปตามนู่นนะครับผม ตอนนี้ เราก็ มาเจอแล้วนะครับผมอยู่ที่กอไผ่นี่เตรียมบันไดมาด้วยนะครับผม พรานอีสานมาทั้งทีทุกอย่างอุปกรณ์ต้องครบต้องพร้อมนะครับผม รังใหญ่รังสวยเหมือนกันนะครับผม เรื่องน้ำไม่ต้องพูดถึงฤดูกาลนี้นะครับ นี่ครับผม ติดรถไว้นะฮะ ก็เดี๋ยว บันไดพลาดแล้วจัดการเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ถุงย่าม เดี๋ยวเราดูรังผึ้งมิ้มกันนะครับผมอยู่ข้างในนู่นนะครับผมผมซูมให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับผม ดำๆนั่นนะครับผมนะนะ นี่นะครับผมตรง ปลายนิ้วมือผมนี่นะครับผมนะ นะครับผม อันนั้นดำๆตรงกลางนะครับผมโอเคเดี๋ยวจัดการเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าน้ำจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นกอไผ่หนามนะครับเพื่อนๆ งานนี้ก็ถือว่า ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับผม ได้ลุ้นกัน คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะครับผมนั่นนะฮะ รังใหญ่นะครับผม น้ำนี่ผมคิดว่าน่าจะปิดเต็มนะครับผม ผึ้งมิ้มรังนี้น่าจะสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์นู่นแหละครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา ลมควันแล้วก็ตัดกันเลยนะครับผม ไฟหล่นนะครับผม มะพร้าวยิ่งมีน้อยอยู่นะครับเพื่อนๆ ขาดไม่ได้นะครับผมไอตัวนี้นะครับผม ถ้าเราขาดตัวนี้นะครับผมตาบวมนะครับ โอ้ย โดนไปหนึ่งตัว มาแล้วนะครับ โดนต่อยไปสองสามตัวนะครับผม น้ำปิดเต็มเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผม โดนต่อยที่มือนี่นะครับผมประมาณสามตัวนะครับผม บินเข้าจมูก นี่นะครับผม ตามที่กล้องเต็มเลย โอ้ ต้องจุดไฟนะครับผม นี่นะ ขนาดใส่ผ้าไว้ยังเอาไม่อยู่นะเพื่อนๆถ้าไม่มีผ้านี่โอ้โหตาบวมเลยครับผม เนี่ยที่กล้องจับเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายออกไปข้างนอกก่อนนะครับผมไปในพื้นที่ ปลอดภัยก่อนนะครับเพื่อนๆอืม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวบันไดก่อนนะครับเพื่อนๆ โดนหลายตัวนะครับผม ที่หน้าก็โดนนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆโดนหลายตัวนะครับผม ที่มือ <laughs> ทั้งหน้าด้วยนะครับผมนี่แหละฮะบางรังนี่ก็ง่ายบางรังนี่ก็ ยากนะครับผม กว่าจะได้มาเป็นน้ำผึ้งนี่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางวันนะครับผม ดังนั้นนี่ขวดหนึ่งห้าร้อยนี่ อย่าคิดว่าแพงเลยนะครับผม ทั้งค่าแรงค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเสี่ยงภัยอะไรหลายๆอย่างนะครับผม นี่นะครับท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม มาคนเดียวนะครับผม รถจอดไว้ข้างหน้านะครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็ ประเดิมเริ่มต้น สี่ลังแล้วนะครับผม แต่ผมเพิ่งจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม นี่นะครับผมนักจิ๋วก็มีนะครับอันนี้ไปประดับร้านนะครับผม นี่รังนี้สวยๆเหมือนกันนะครับผม งานนี้ต้อง พึ่งยาหม่องอีกแล้วนะเพื่อนๆ โอเค สวยงาม ทายาหม่องหน่อยนะครับผม มัน ต่อยจนไม่บวมนะครับเพื่อนๆถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะฮะ เจ็บเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า มันโดนต่อยแต่ละวันนี่สิบตัวยี่สิบตัวนี่จนชินนะครับผม ชินนะฮะใน ที่มือผมเนี่ยมีแต่รอยผึ้งต่อยทั้งนั้นเลยนะครับผม ทั้งผึ้งมิ้มแล้วก็ผึ้งหลวงนะครับผม มันคือ อาชีพ ที่ผมชอบนะครับผมผมชอบอะไรที่ท้าทายลุยๆนะครับผม เจ็บบ้างไม่เป็นไรนะครับขอให้ทำแล้วสบายใจนะเพื่อนๆ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอจัดการนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ